สวัสดีค่ะผู้เรียนแล้วก็ช่างเสื้อผู้สนใจในงานตัดเย็บทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเรื่องการเย็บส่วนประกอบขอบเอวในตัวนะคะ ค่ะเราจะนึกถึงสาบคอสาบแขนต่างๆนะคะ ที่มีวิธีการเย็บที่มีลักษณะการกลับสาบแล้วก็การเดินกันเหลื่อมนะคะ วิธีเย็บก็ไม่ยากนะคะ ค่ะเรามาชมวิธีเย็บกันเลยค่ะ หลังจากที่เราชมการสร้างไปเมื่อคลิปที่ผ่านมาค่ะ ค่ะเริ่มจากการนำแพทเทิร์นมาตัดนะคะ ก็คือตัดเป็นสันทบนะคะ แล้วก็เผื่อโดยรอบ 1.5 นะคะ เราก็จะตัดผ้าตัวกระโปรงนะคะ 1 ชิ้น แล้วก็ผ้าแก้วหรือว่าผ้ากาวเยลซี่ก็ได้นะคะ 1 ชิ้น อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนของแผ่นหลังนะคะ ก็ตัดเช่นเดียวกันกับกระโปรงเบื้องต้นนะคะ จะสังเกตว่าขอบเอวเราจะมีความสูงขึ้นไปประมาณ 3-5 เซนนะคะ แล้วก็ทำการกดรอยขอบเอวออกมาปกตินะคะ นี่ก็คือแผ่นหน้านะคะ ในส่วนของกระโปรงนะคะ ก็จะมีขอบเอวที่สูงขึ้นไปนะคะ วางผ้าแล้วก็กดรอยก็เช่นเดียวกันกับกระโปรงเบื้องต้นค่ะ ก็จำชิ้นส่วนให้ได้นะคะ ค่ะมาเริ่มเย็บกันเลยค่ะ ค่ะในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะทำการเย็บเกล็ดกระโปรงนะคะ ก็คือเราจะเย็บเกล็ดกระโปรงนะคะ ตั้งแต่ขอบเอวด้านบนสุดเลยนะคะ ลงมาจนกระทั่งถึงปลายเรียวแหลมนะคะ กัดเข็มหมุดให้เรียบร้อยค่ะ ทุกๆเกล็ดเลยนะคะ ค่ะก็แน่นอนค่ะสำหรับมือใหม่ก็ต้องให้เนานะคะ แต่สำหรับช่างเสื้อมืออาชีพนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องเนา สามารถใช้เข็มหมุดกลัด แล้วก็ทำการเย็บเกล็ดได้เลยนะคะนี่ก็กัดเข็มหมุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง 4 เกล็ดในตัวกระโปรงแผ่นหน้านะคะ แล้วก็กัดเข็มหมุดที่เกล็ดตัวกระโปรงแผ่นหลังเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ทำการเย็บเกล็ด ค่ะพยายามย้ำตรงจุดตัดบริเวณเส้นขอบเอวที่มันมีจุดตัดนะคะ แล้วก็ทำการเย็บเดินตะเข็บไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงปลายแหลมเมื่อถึงปลายแหลมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พยายามปักเข็มจักรนะคะให้มันถึงมุมแหลม มากที่สุดนะคะแล้วก็ดึงออกแล้วก็ทำการผูก ตะเข็บนะคะ ก็เย็บให้หมดทุกชิ้นนะคะสำหรับ เกล็ดกระโปรงก็เป็นการทบทวนไปในตัวเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ใครที่ยังไม่เคยดูก็ ค่ะสามารถ ชมกันได้เรื่อยๆนะคะถ้าใครที่ว่าเคยชมไปบ้างแล้วหรือว่าเย็บในส่วนนี้เป็น ก็ สามารถ เพลย์วิดีโอไปดูล่วงหน้าได้เลยค่ะ ค่ะในขั้นตอนต่อมาก็ทำการรีดตะเข็บนะคะ ค่ะแน่นอนค่ะขอทบทวนนิดนึงนะคะการรีด ตะเข็บ หรือว่าการรีดเกล็ดนะคะ เกล็ดเนี่ยเราก็จะรีด เข้าหากลางตัวนะคะสำหรับตัวกระโปรง ตัวนอกนะคะถ้าเป็นซับในเราจะรีดเกล็ดกระโปรงให้ ออกด้านนอกตัวนะคะด้านตะเข็บข้างนั่นเองเพื่อเวลาเราใส่ซับในเนี่ย มันจะได้ไม่มีความหนาบริเวณเอวนะคะเพราะว่าเกล็ดเราจะหันไปคนละข้างนั่นเองค่ะ ค่ะแล้วก็ทำการติดซิป ธรรมดาหรือซิปซ่อนให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจวิธีการติดซิปนะคะก็สามารถ ชมย้อนหลังนะคะ ได้ที่ YouTube ช่อง Dr.Nunticha 192 Official นะคะ เราก็จะพบกับวิธีการติดซิปแบบละเอียด ค่ะสำหรับกระโปรงขอบเอวในตัวนี่ก็เป็น วิธีการนะคะที่เราจะต้องเย็บต่อตะเข็บหลัง กลางหลังแล้วก็ทำการ เย็บต่อซิปเย็บติดซิปให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะของการใช้ตีนผีติดซิปซ่อนที่มีลักษณะเป็นเหล็กนะคะซึ่ง วิธีการเย็บก็ไม่ต่างกันกับตีนผีติดซิปซ่อนที่เป็นลักษณะพลาสติกสีขาวนะคะ เมื่อติดซิปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่ะเราก็ดึงขึ้นมาตามขั้นตอนแบบนี้นะคะนี่คือ วิธีการติดซิปนะคะก่อนที่เราจะนำไปเข้าขอบเอวติดซิปเสร็จเราก็ ทำการ เย็บรองซิปให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะสำหรับ การทำขอบเอวในตัวเราก็จะทำการติดซิปแล้วก็ทำการเย็บรองซิปที่บริเวณซิปให้ เรียบร้อยนะคะ ขอทบทวนนิดนึงนะคะ ในการเย็บรองซิป ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ตีนผีติดซิปแบบธรรมดาที่เป็นตีนผีเดี่ยวนะคะ เพื่อให้การเย็บซิปนะคะ ชิดกับฟันซิปมากขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถทำให้ฝีเข็มเดินได้สะดวกนะคะ จากการใช้ตีนผีในลักษณะตีนผีเดี่ยวนะคะ ตีนผีชนิดนี้เราจะใช้กับซิปที่เป็นซิปธรรมดานะคะ แต่เราสามารถที่จะนำมาใช้ในการติดรองซิปที่มีลักษณะของฟันซิปหนานะคะ ทำให้เราเดินตะเข็บให้ริมสุดไม่ได้ค่ะอันนี้ก็เย็บเสร็จแล้วนะคะ สำหรับซิปและรองซิป ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านใน รองซิปก็จะมีลักษณะครึ่งซิปนะคะ ความยาวครึ่งซิปเป็นอย่างน้อยนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะทำการเย็บตะเข็บข้างนะคะก็แน่นอนค่ะ ย้ำเลยนะคะ ก็คือต้องกัดเข็มหมุดที่ริมสุดนะคะ แล้วก็ตะเข็บชายกระโปรงรวมทั้งที่ตะเข็บเส้นสะโพกบนแล้วก็เส้นสะโพกล่างนะคะ ที่เราได้ทำเครื่องหมายเอาไว้นะคะ กัดเข็มหมุดให้ตรงค่ะ ใครที่เป็นผู้เรียนที่อาจจะมีนิสัยในการกดรอยนะคะ กดไม่ครบทุกเส้น อันนี้สำคัญมากนะคะ สำหรับการกดรอยในลักษณะแบบนี้ค่ะ การกดรอยในทุกตำแหน่งแบบนี้นะคะ จะช่วยให้เราเย็บได้ตรงตำแหน่งยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เวลาสวมใส่เสื้อผ้าที่เราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะทำให้รูปทรงไม่บิดเบี้ยวนะคะ ค่ะ ดีกว่าเดาว่าตำแหน่งอยู่ไหนนะคะ ตั้งแต่หัวจดท้าย อันนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะคะ สิ่งที่ถูกต้องก็คือการกัดเข็มหมุดให้ตรงในแต่ละจุดและแต่ละตำแหน่งนะคะ ค่ะ แล้วก็ทำการเย็บตะเข็บข้างค่ะ ด้วยจักรเย็บผ้านะคะ ในการเย็บตะเข็บข้างก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ แนะนำให้ย้ำตะเข็บตรงบริเวณจุดตัดค่ะ จุดตัดชายเสื้อแล้วก็จุดตัดที่ขอบเอวนะคะ อย่าไปย้ำจนสุดผ้านะคะ เพราะว่าเมื่อพอเย็บไปจนถึงขั้นตอนหนึ่งอาจจะมีการขีบตัดบากค่ะ สิ่งนั้นก็จะทำให้ ตะเข็บบริเวณที่ย้ำนะคะ หลุดออกไปหมดเลย แล้วก็อาจจะทำให้เย็บใหม่หรือว่า มันอาจจะไปขาดในขณะที่สวมใส่ก็ได้ค่ะ ก็ต้องระวังข้อนี้นะคะ ในเรื่องของการเย็บนะคะ ค่ะ เย็บตะเข็บข้างเสร็จแล้ว เราก็จะทำการรีดแบะตะเข็บข้างนะคะ ก็เช่นเคยค่ะ ต้องฉีดน้ำนะคะ แล้วก็ รีดแบะให้เรียบ ค่ะ สำหรับตะเข็บข้างนะคะ ในตะเข็บข้างตัวนอกนะคะ ยกเว้นซับใน เราก็อาจจะใช้แท่งทองเหลืองนะคะ ในการ ทับตะเข็บนะคะ เมื่อใช้เตารีดรีดแล้วก็สามารถใช้แท่งทองเหลือง ทับไล่ตามตะเข็บไปนะคะ จะทำให้ตะเข็บที่เย็บนะคะ เรียบยิ่งขึ้น ค่ะ ก็มาถึง ชิ้นส่วนขอบเอว ในตัวนะคะ ค่ะ เราก็ทำการประกบกันทางด้าน ถูกชนกันนะคะ กัดเข็มหมุดนะคะ เราจะทำการเย็บกลับตะเข็บด้านล่างนะคะ ค่ะ ด้านผิดที่โชว์ขึ้นมาก็คือด้านกาวนั่นเองนะคะ ด้านกาวมันจะเป็นกาว แก้วกาวที่เป็นลักษณะสักๆเม็ดๆนะคะ ก็เอาด้านที่ไม่มีกาว ก็คือด้านถูกเนี่ยลงด้านล่างนะคะ ด้านกาวอยู่ด้านบน แล้วก็จะทำการเย็บกลับที่ตะเข็บข้างเอวนะคะ แล้วก็ขอบเอวบริเวณด้านล่างนะคะ ที่ไม่ใช่ ขอบเอวด้านบน ขอบเอวด้านบนเราก็จะทำการเย็บติดกับ ตัวกระโปรงนั่นเองนะคะ ที่จริงจะไม่ใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะ แต่จะใช้วิธีการ รีดแล้วก็ทำการโพ้งก็ได้ แต่ว่างานมันไม่เป็นงานบูติกค่ะ ถ้างานบูติกเราก็จะมีการเย็บกลับแบบนี้นะคะ ให้มัน ดูมีราคาข้างในนะคะ ดูตั้งใจทำแล้วก็ดูแพง ค่ะ แล้วก็ตัดตะเข็บที่เย็บนะคะ ให้เหลือประมาณ 0.7 นะคะ ตรงที่ใดที่เป็นลักษณะมุมแหลมเราก็จะ ขีบ บากสามเหลี่ยมออกนะคะ ให้ห่างจากเส้นตะเข็บเย็บประมาณ 0.2 นะคะ ตรงบริเวณมุม ก็เพื่อที่ว่าจะกลับตะเข็บแล้วตะเข็บไม่มีความหนานะคะ จับแล้วก็ไม่หนาแล้วก็จะรีดง่ายนะคะ แต่ถ้าเหลือตะเข็บมากเกินไป ค่ะ เวลารีดก็อาจจะ ไม่ดีนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดความหนา ตรงเอวกระโปรง ส่วนใดที่มันเป็นเส้นโค้งนะคะ หรือว่าเส้นไม่ตรงนะคะ ค่ะ เส้นโค้งนิดๆนะคะ เราสามารถที่จะตัดขีบบากนะคะ เกือบถึงเส้นแต่ไม่ถึงเส้นเป็นระยะระยะนะคะ ห่างกันประมาณ 1 เซนถึง 1 เซนครึ่งนะคะ เพื่อเป็นการขยายพื้นที่ในการกลับมุมค่ะ หรือว่าพื้นที่ที่มันอยู่ข้างในเนี่ยมันจะมี ลักษณะความยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะ ทำให้การกลับออกมาแล้วตะเข็บไม่รั้งค่ะ ทำการกลับตะเข็บออกมานะคะ ให้ด้านผิดเข้าด้านในทั้งคู่นะคะ ตรงไหนที่เป็นมุมก็สามารถใช้ เหล็กแหลมๆนะคะ ค่อยๆดึงออกมานะคะ แค่พอมันมีลักษณะแหลมพอนะคะ แต่ว่าไม่ต้องดึงแรงค่ะ พยายามรีด ในส่วนตะเข็บนะคะใช้มือรีดก็ได้นะคะ ในส่วนตะเข็บ ให้ตะเข็บมันพอดีกับ ผ้าทั้งสองด้านนะคะลักษณะแบบนี้ แล้วก็ทำการรีด กาวนะคะ ที่มันอยู่ด้านใน แก้วกาวเนี่ยด้านกาวจะอยู่ด้านในนะคะ รีด แต่ถ้าไม่มีกาวจะใช้ ผ้าแก้วธรรมดาก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็พยายามรีด มุมนะคะ รีดตะเข็บที่ทำการเย็บนั้นให้มัน ตรงกันนะคะ แต่สามารถที่จะรีดโดยให้ตะเข็บผ้าแก้วนะคะ เหลื่อมเข้าด้านในเล็กน้อยนะคะ ค่ะในขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะทำการนำขอบเอวนะคะ ที่รีดกับที่เย็บกับสาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาทำการประกอบเข้าที่เอวของตัวกระโปรงนะคะ ค่ะ โดยเริ่มจากนี่เลยค่ะ มามุมซิปด้านหนึ่งนะคะ อันนี้เราจะมีการกดรอยนะคะ ด้วยตำแหน่งต่างๆในพระแก้วนะคะ ก็คืออย่างเช่น ตำแหน่งของตะเข็บข้าง ตำแหน่งของเกล็ดนะคะ การกดออกมาเนี่ยจะช่วยให้เวลาเราต่อตัวกระโปรงนะคะ มันจะดูดียิ่งขึ้นนะคะ ก็คือจะต่อง่าย แล้วก็จะได้รู้เลยไปเลยว่าส่วนใดยืดนะคะ ถ้ามันไม่ยืดเนี่ยการต่อตะเข็บระหว่างสาบเอวกับตัวกระโปรงเนี่ย มันจะพอดีกันนะคะ ถ้าไม่ยืด แต่ถ้ามันยืดนะคะ มันก็จะย้วยไปไหนต่อไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นการกัดเข็มหมุดให้เกล็ดมันพอดีกันนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะของสาบเอวนะคะ ก็ให้ไอ้ขอบเอวด้านริมสุดนั้นพอดีกับซิปแบบนี้นะคะ อันนี้ก็รอบหนึ่งแล้วนะคะ ค่ะจะดูง่ายนิดนึงนะคะ เนื่องจากอันนี้ก็เป็นขนาดเศษ1/2นะคะ เศษ1/2นั่นเองค่ะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะมือใหม่ค่ะ เช่นเคยค่ะ ก็ขอย้ำนะคะ ให้เนา ก็คือเนาขอบเอว ด้านบนกับด้านบนของทั้งสองข้างเนี่ยให้ตรงกันนะคะ จะสังเกตว่าเวลาเราเข้าขอบเอวเนี่ยด้านผิดก็จะเข้าด้านในนะคะค่ะการเนานะคะ ก็ขอให้จริงๆแล้วน่าจะใช้ได้เนา แต่ว่าอันนี้เป็นการสาธิตนะคะ เราก็อาจจะใช้ได้ที่ว่ามันเป็นลักษณะคนละสีนะคะ เพื่อให้เห็นชัดเจนนะคะ แต่ถ้าได้เนาจริงๆ มันจะเป็นสีขาวนะคะ ค่ะ ก็อยากให้ใช้ได้เนานะคะ สำหรับการสาธิตที่เราอาจจะใช้ได้ในการเย็บไม่ว่าจะเย็บเกล็ดหรือว่าจะเย็บ กระโปรงเย็บชายกระโปรงหรืออะไรก็ตามนะคะเราจะใช้คนละสีเพื่อให้การถ่ายทำนั้น ค่ะเป็นไปด้วยความชัดเจนแล้วก็ดูง่ายนะคะแต่ถ้า นักเรียนจะไปเย็บเองนะคะคุณครูก็ขอให้ใช้ได้สีเดียวกันนะคะนอกจากกระโปรงที่เป็นแฟชั่นจริงๆนะคะต้องการให้ตะเข็บมีสีแตกต่างอันนี้เราก็จะไม่ว่ากันนะคะ ก็ยังไงก็มือใหม่นะคะให้สังเกตการจับ อุปกรณ์นะคะการจับวัสดุให้ดีนะคะว่าคุณครูเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้วิธีการแทงเข็มเนี่ย ที่ทิ่มโดยตรงเท่าไหร่นะคะแต่ว่าบางทีจะอาศัยมือที่สัมผัสนะคะตะเข็บอีกด้านหนึ่งนะคะแล้วก็แทงเข้าไปนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะเราก็จะทำการเย็บ เอวกระโปรงนะคะด้วยตะเข็บจักรนั่นเองค่ะ ก็อย่าลืมย้ำหัวย้ำท้ายนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมดู เกล็ดด้วยนะคะว่าเวลาเย็บเนี่ยมันพอดีไหมมันพลิกไปมาไหมมันเรียบไหม อันนี้ก็เป็นการตรวจสอบเกล็ดนะคะพร้อมทั้งขอบเอวว่ามีอะไรย่นบ้างนะคะแล้วก็ขั้นตอนต่อมาเราก็จะทำการ คลิปบากนะคะในส่วนที่เป็นเส้นโค้งนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นขอบเอวเนี่ยเราไม่จำเป็นว่าเราจะต้อง คลิปให้มันถี่ก็ได้นะคะ คลิปในลักษณะที่มันห่างๆกัน สัก2 เซนก็ได้นะคะ ถ้าขอบเอวมันไม่โค้งมากนะคะ อันนี้ก็เพื่อเป็นการขยายพื้นที่นะคะในการเย็บกันเหลื่อมก็ทำให้เอวไม่ย่นค่ะ ค่ะการทำเอวในตัวนะคะบางทีเราก็ต้องมั่นใจนิดนึงนะคะว่ากระโปรงที่เราใส่เนี่ยเราจะไม่มีการแก้เอวอีก อันนี้มันก็เป็นข้อเสียอยู่นิดนึงนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็เย็บ กันเหลื่อม โดยพลิกตะเข็บทั้งหมดนะคะไป ทางด้านขอบเอวสีเขียวนะคะ แล้วก็เย็บปีนขึ้นมานะคะจากเส้นตะเข็บเย็บ ขอบเอวนะคะเข้ามาประมาณ 0.2 เซนติเมตรนะคะหรือว่า2 มิลนั่นเองนะคะ ก็พยายามดู ตะเข็บเย็บนะคะที่เราได้บากเมื่อสักครู่นี้ว่าพลิกไปทางด้านขอบเอวทั้งหมดหรือไม่นะคะ ค่ะก็ขอให้สังเกตนะคะในการเย็บกันเหลื่อมอันนี้ก็น่าจะจำขึ้นใจกันขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ วิธีการจับจะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาบคอสาบแขนหรือแม้แต่ตอนนี้นะคะสาบเอว ก็จะเย็บแบบนี้เช่นเดียวกันทั้งหมดนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะเราก็พับเอวด้านบนลงนะคะแล้วก็ทำการเย็บตกร่องเย็บตกร่องนะก็คือ เย็บเข้าไปใน ร่อง เกล็ดแล้วก็ร่องตะเข็บข้างนะคะที่มีการ รีด ล้มหรือว่ารีดแบะตะเข็บนะคะ ค่ะแบบนี้นะคะโดยความยาวนั้นนะให้พอดีกับ ขอบเอวนะคะ ขอบเอวกว้างแค่ไหนการเย็บตกร่อง ก็จะกว้างยาวแค่นั้นนะคะ เย็บตกร่องเพื่อที่ เย็บทะลุไปเลยค่ะจนกระทั่งถึง ขอบเอวอีกด้านหนึ่งนะคะ ค่ะเย็บทุกเกล็ดเลยนะคะเห็นไหมคะ ทั้งเกล็ดทั้งตะเข็บข้างนะคะด้านในเราก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าจริงๆแล้ว มันก็จะเป็นสาบเอวสีเดียวกันนะคะแล้วก็ได้สีเดียวกันแต่อันนี้เราจะแสดงให้เห็นนะคะ อันนี้ก็คือ ขอบเอวในตัวนะคะเป็นลักษณะขอบเอวปีนที่เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทำการสอยเก็บริมกันนะคะ ก็สอยพันด้วยด้ายคู่นะคะ ถ้าเราสอยจริงๆเนี่ยเราก็ขอให้ด้ายคนละสีนะคะ ขออภัยค่ะด้ายสีเดียวกันค่ะอันนี้ในการสาธิตเราก็จะใช้ด้ายคนละสีนะคะ เพื่อ ความ ชัดเจนในการสอยพัน ก็ถี่ๆนิดนึงนะคะห่างกันประมาณครึ่งเซน หรือว่าอาจจะน้อยกว่านั้นนะคะ เพื่อให้ มีความคงทน เมื่อสอยเสร็จแล้วเราก็จะทำการเก็บนะคะโดยการแทงเข็มลงไป1ครั้งแล้วก็ ทำการพันสัก 3-4 ครั้งนะคะ แล้วก็รูดปลายเข็ม แล้วก็ทำการเก็บ ปลายด้ายนะคะ ลงไปในตะเข็บนะคะ แล้วก็ทำการตัดออกค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ถ้าจริงๆแล้วด้ายสีเดียวกันจะไม่เห็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการตรวจสอบตะเข็บนะคะ อันนี้ก็เป็นตะเข็บตกล่อง ถ้าจริงๆแล้วมันก็จะไม่เห็นนะคะ แต่อันนี้เราอยากให้เห็นในวิธีการทำจึงใช้คนละสีนะคะ ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ค่ะ ก็คลิปดีๆ คลิปหน้าก็ยังมีนะคะ ค่ะ วันนี้ดิฉันนะคะ Dr.Nunticha Marnphae นะคะ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ พบกันใหม่กับสิ่งดีๆในคลิปหน้าค่ะ